วันนี้ผมมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมมาเล่าให้ฟังนะครับ มนุษย์เราเนี่ย มีความพยายามที่จะใส่ฟันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนานมากแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอbonเป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับ วันนี้ผมมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมได้รับคำถามจากคนไข้มาระดับหนึ่งนะครับว่าคุณหมอครับรากฟันเทียมเนี่ยมีมานานแค่ไหนแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นกันในโลกของทันตกรรมเนี่ยจริงๆเยอะๆก็ประมาณแค่ 5 ปีถึง 10 ปีนี้เองนะฮะ เวลาผมเจอคนไข้ในคลินิกเนี่ยผมก็อยากจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมีการใส่ฟันอะไรแบบนี้เนี่ยมานานมากเป็นพันๆปีแล้วแหละ แต่ผมไม่มีเวลาเล่า ผมก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับมาเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ย มีความพยายามที่จะใส่ฟันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนานมากแล้วนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ สมัยประมาณ 2,000 ปีถึง 4,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ เราก็คงจะรู้จักใช่ไหมฮะอียิปต์ตอนนั้นก็จะเป็นอารยธรรมที่รุ่งเรืองมาก จากการขุดค้นพบของมัมมี่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยครับก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายๆกลุ่มเลยครับที่เอาโครงกระดูกแล้วก็เอาโครงกะโหลกศีรษะและใบหน้าเนี่ยไปทำการสแกนเพื่อที่จะศึกษาถึงสภาวะของโรคฟันของคนสมัยนั้นนะครับ เราพบว่าคนสมัยนั้นเนี่ยมีฟันผุเยอะมากนะครับ แล้วก็มีโรคเหงือกรำมะนาดเยอะมาก มีฟันคุดอักเสบเยอะมาก มีการเป็นหนองที่ฟันเยอะมาก จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าโดยเฉพาะมัมมี่ของกลุ่มของคนที่เป็นกลุ่มชนชั้นสูงหน่อยนะครับ จะมีฟันผุเยอะเป็นพิเศษ เขาก็คิดกันว่าคนสมัยนั้นที่เป็นคนชั้นสูงเนี่ยก็คงจะมีโอกาสที่ได้กินอาหารที่เป็นอาหารที่มีน้ำตาลสูง เช่นของหวานนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องดื่มอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดฟันผุได้ง่าย มากกว่าคนที่เป็นคนชั้นล่างนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีความพยายามของคนสมัยนั้นนะครับ ที่จะใส่ฟันนะครับ ในกรณีที่สูญเสียฟันไป โดยเฉพาะคนที่เป็นคนชั้นสูงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ใส่ฟัน โดยฟันที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้ฟันของคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชนชั้นล่างกว่า เอาเฉพาะฟันมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตำแหน่งของฟันของเขาที่สูญเสียไป แล้วก็มัดด้วยลวดทองนะครับ อย่างที่เห็นในรูปที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นเพียงแค่การใส่ฟันเฉยๆ ยังไม่ใช่รากฟันเทียมนะครับ หลังจากอารยธรรมของอียิปต์นะครับ ผ่านมาประมาณสักพันกว่าปี ก็คือช่วงระยะเวลาประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ย ก็จะมีอารยธรรมอีกอารยธรรมหนึ่งชื่ออารยธรรมอีทรัสแคนส์นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้อารยธรรมนี้เนี่ยก็คืออยู่ในตำแหน่งที่เป็นประเทศอิตาลีนะครับ ก็มีการขุดค้นพบโครงกระดูกนะแล้วก็พบว่าคนสมัยนั้นเนี่ยก็มีการใช้ฟันปลอมเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างจากคนในอดีตกว่านั้น ก็คือแตกต่างจากคนในอียิปต์ก็คือว่าฟันปลอมเนี่ยผลิตมาจากฟันวัวนะครับโดยเอาฟันวัวเนี่ยมาฝนให้เป็นรูปร่างลักษณะเท่ากับฟันคนนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในปาก แล้วก็มัดด้วยลวดทองคล้ายๆกับชาวอียิปต์เลยนะครับ อันนี้ก็คือการใส่ฟันที่ แบบธรรมดาแล้วกันนะครับแล้วถามว่ารากฟันเทียมล่ะมันไม่ได้มี10ปี20ปีนี้นะครับมันมีมานานมากแล้วแต่วัสดุไม่ใช่เป็นวัสดุโลหะไทเทเนียมแบบปัจจุบันนะครับ มีการขุดค้นพบนะฮะโครงขากรรไกร ของคนสมัยหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศฮอนดูรัสนะครับซึ่งพอทำ carbon dating ออกมาแล้วเนี่ยก็พบว่ามีอายุอยู่ในช่วงราวๆ600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับก็คือประมาณเกือบๆ 3,000 ปี ถ้านับจากตอนนี้ไปนะครับก็พบว่ามีการใส่รากฟันเทียมแต่รากฟันเทียมนั้นเนี่ยผลิตมาจากเปลือกของหอยนะครับมีการฝนเปลือกของหอยเสร็จแล้วเอามาใส่แทนเข้าไปในช่องที่เป็นช่องของการถอนฟันหรือการสูญเสียฟันณทันทีณตอนนั้นนะครับแล้วก็จากการตรวจวิเคราะห์เนี่ยก็พบว่าตรงตำแหน่งของฟันซี่ข้างเคียงแล้วก็ตัวเปลือกหอยนั่นเองเนี่ยมีหินปูนเกาะอยู่นะฮะนั่นก็หมายความว่าตัวเปลือกหอยนั้นถูกฝังลงไปในคนไข้คนนั้นณเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งเราก็ถือว่าอันนี้คือรากฟันเทียมตัวแรกของโลกนะครับก็คือเกือบๆ 3,000 ปีมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับผ่านมาหลายพันปีจนมาถึงในช่วงยุคของพวกเรานี้นะครับก็คือประมาณ 100-200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะใส่ฟันในรูปแบบของรากฟันเทียมอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะก่อนปี 1960 นะครับก็คือปี 1800 กว่าปี 1900 ต้นๆเนี่ยก็มีคุณหมอฟันนะครับหรือนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามจะผลิตวัสดุใดๆนะครับเข้ามาแทนที่ตัวซี่ฟันที่สูญเสียไปนะครับโดยที่ทันตแพทย์เหล่านั้นหรือนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยจะใช้โลหะหลายๆชนิดนะครับที่เขาสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นทองนะครับหรือพาลาเดียมนะครับหรืออะไรต่างๆที่มันเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อมนุษย์เนาะแล้วก็ทำเป็นรูปร่างคล้ายๆกับเป็นกรงทรงกระบอกนะครับหรือเป็นรูปร่างของเบลดนะครับเอามาใส่ในกระดูกขากรรไกรของคนไข้ผลปรากฏว่ามันอยู่ได้ครับแต่มันอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มีการเชื่อมเกาะเข้ากับกระดูกของคนไข้เหมือนกับรากฟันเทียมในยุคปัจจุบันนี้จนมาถึง นะครับในช่วงประมาณปี 1950 1960 เนี่ยนะครับก็เกิดการค้นพบที่สำคัญอันนึงนะฮะที่ส่งผลเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงสู่แวดวงทันตกรรมรากฟันเทียมของเราก็คือการค้นพบการเชื่อมเกาะของกระดูกเข้ากับโลหะชนิดหนึ่งนะฮะก็คือโลหะไทเทเนียมซึ่งกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่พบการเหตุการณ์นี้นะครับก็คือกลุ่มของ professor Per Ingvar Brånemark นักวิทยาศาสตร์หรือคุณหมอชาว Swedish นะครับค้นพบโดยบังเอิญว่าตัวกระดูกของเราเนี่ยสามารถเชื่อมเข้ากับโลหะชนิดไทเทเนียมได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้การค้นพบเนี่ยมาประยุกต์ใช้ทำเป็นรากฟันเทียมนะครับซึ่งทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยจึงมีการ research and development เกี่ยวกับรากฟันเทียมในยุคปัจจุบันเนี่ยเยอะแยะมากมายในช่วง 4-50 ปีที่ผ่านมาจนถึงยุคนี้นะครับปี 2021 เนี่ยตัวรากฟันเทียมของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ถือว่าเทคโนโลยีสูงมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนยุคนี้นะครับที่เราได้มีวัสดุที่ดีๆใช้อย่างรากฟันเทียมนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ นักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนสมัยโบราณนะครับที่พยายามคิดค้นอะไรต่างๆ เพื่อที่จะมาทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปเช่นฟันของเรานะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับหมอบอลก็ยังคิดอยู่เสมอว่าเราควรจะรักษาฟันธรรมชาติของเราให้ดีที่สุด ผมแนะนำว่าหมั่นไปตรวจฟันทุกๆ 6 เดือนนะครับ อย่างน้อยถ้าได้เจอปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆก่อน เราแก้ปัญหาที่ทันท่วงทีเนี่ยเราก็ไม่ต้องสูญเสียฟันนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ฟันปลอม ไม่ต้องทำรากฟันเทียมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ให้ความรู้แก่ทุกๆท่านที่ได้ดู แล้วก็ในคลิปหน้าหมอบอลจะมีอะไรมาฝาก ฝากกด Like กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ